เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนะครับ คนก็จะเดินทางกันเยอะนะ แล้วก็ตามจุดที่เป็นสถานีขนส่งเนี่ยก็จะมีร้านค้าอะไรต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ
เราก็เลยจะต้องไปดูกันหน่อยนะว่ามันจะมีร้านค้าอะไรต่างๆ ที่เหมือนกับว่าฉวยโอกาสแล้วก็จะไปขึ้นราคาตรงนั้นหรือเปล่านะครับทำให้วันนี้เนี่ยกรมการค้าภายในเขาก็เลยไปตรวจสอบครับ แล้วปรากฏว่ายังไม่พบว่ามีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาเอาเปรียบผู้บริโภคแต่อย่างใดนะครับโดยวันนี้ครับคุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในและคณะได้ลงพื้นที่ไปดูการขายสินค้าก่อนช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเมื่อก่อนเราเรียกสถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะครับซึ่งก็พบว่าร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยทำถูกต้องนะติดป้ายแสดงราคาชัดเจนแล้วราคาสินค้าส่วนใหญ่ก็สมเหตุสมผลนะไม่ได้สูงเกินไปท่านก็ได้กำชับร้านต่างๆนะครับว่าจะต้องจำหน่ายสินค้าอย่างเป็นธรรมไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็ย้ำให้ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเนี่ยต้องติดป้ายแสดงราคาอย่างชัดเจนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าตรวจพบว่าไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยจะดำเนินการอย่างเคร่งครัดนะจะมาขอให้หยวนหยวนสักครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะรวมถึงเราเราท่านๆคุณผู้ชมเองก็ด้วยนะถ้าหากว่าไปเจอการจำหน่ายสินค้าที่ไม่เป็นธรรมไม่ปิดป้ายแสดงราคาเนี่ยโทรศัพท์ไปแจ้งได้เลยนะครับที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าหรือจะไปแจ้งสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศก็ได้ครับ นอกจากนี้คุณวัฒนศักดิ์ก็ได้แถลงภาพรวมสถานการณ์ราคาสินค้าของสัปดาห์นี้นะครับว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆเนี่ยปรับลดลงบางชนิดนะในขณะที่บางชนิดก็ราคาทรงตัวอย่างเช่นไข่ไก่เนี่ยราคาก็ยังทรงตัวอยู่ที่ สามบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ต่อฟอง ส่วนผักบางประเภทราคาสูงขึ้นก็จะมีต้นหอมผักชีพริกขี้หนูจินดาอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่เขาก็มองว่าเป็นการปรับขึ้นในระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าสาเหตุคือผลกระทบจากสภาพอากาศส่วนมะนาวเนี่ยราคายังคงที่จากเดือนก่อนนะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองจะอยู่ที่ สี่บาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อลูกก็ตีกลมๆก็คือห้าบาท มันเกิดจากว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยผลผลิตมะนาวมันจะน้อยฮะขณะที่สินค้าในกลุ่มปศุสัตว์ภาพรวมเนี่ยปรับลดลงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับซึ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยประชาชนเดินทางกลับบ้านเยอะครับเวลากลับไปรวมตัวกันในหมู่บ้านปีหนึ่งเจอกันครั้งหนึ่งก็จะมีการกินเลี้ยงเฮฮากันเพราะฉะนั้นการจับจ่ายใช้สอยเพื่อจะไปประกอบอาหารอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีมากขึ้นทางสมาคมตลาดสดไทยแล้วก็สมาคมการค้าตลาดกลางค้าส่งสินค้าเกษตรไทยก็เลยให้ความร่วมมือนะครับจะไปคอยควบคุมไม่ให้ ผู้ค้าเนี่ยเอาเปรียบผู้บริโภคครับ